หลักเมืองก่อนไปหลวงพ่อรวยอวยชัยเล่ามากันใหม่ที่เมืองระยอง ขอบคุณพี่น้องมาเที่ยวระยองมากมายขอให้
คนว่ายน้ำข้ามคลองมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายอำเภอแกลง นายอำเภอเมืองระยอง
เทศบาลปากน้ำประแสทุกท่าน ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง
ครับ อย่างนี้ฮะ กลับเรียนท่านผู้ว่าฮะท่านผู้ว่าสั่งมีดลงไปแล้วก็ค่อยๆแซะก็ได้ อย่างนี้ง่ายกว่าครับ
แบ่งครึ่งก่อนมันใหญ่เกินก็ว่างั้น ใหญ่เกิน คนยองว่าใหญ่เกินก็ว่า
ท่านผู้ว่ามาแล้วค่ะชึบค่ะชึบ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 
นั่นเชียว นี่แหละเหมือนเจมส์เลือง่ศักดิ์เลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
นี ชับชับชับอันนี้
เตี้ย
แหมเห็นท่านแรกขนาดนี้
ท่านนายอำเภอจอบเบิ้งอยู่ครับ
อยากจะชิมฝีมือท่านผู้ว่าจังเลยค่ะ
ครับอยู่ดีนะเนี่ยใส่หมวกมาผู้กำกับจำไม่ได้ว่าหนีเวรมา
<laughs> นี่
โอ้มีใกล้เสนอสองขั้นด้วยอันตรายอะเตี้ย
โอ้โหใส่วาซาบิด้วย
และแล้วไทยเป็นผู้โชคดีครับ
และแล้ ว ใครดีคะท่านคะ ใครดีคะ ท่านบอก
แต่ก็ต่างคนก็ต่างชี้คนอื่นนะเตี้ย ขอให้เป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองเอาสู้
ท่านบอกว่าอร่อยมากนะคะ เป็นมื้อพิเศษจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะท่านไตรภพวงศ์
ไม่เคยครับเพราะว่าตังค์ไม่เคยเยอะขนาดนั้นครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหนูจะให้ชิมนะคะเราก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ
โอ้โหวันนี้เชฟท่านผู้ว่าจะมาเป็นการญี่ปุ่นซาซิมินี่ว่าจะร่างกายแข็งแรงเหมือนคนญี่ปุ่นและปลาไทยแล้วจะแข็งแรงหรือไม่
ปลาที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือปลาของเราเป็นเชฟท้องถิ่นจากครัวผักเซิร์ฟซาซิมิขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟป๊อก
เสียตบมือต้อนรับเชฟป๊อกครับ แล้วก็เป็นผู้ชายจริงๆนะ
ผู้ช่วยใช่ไหมคะผู้ช่วยเชิญค่ะเชฟขามาค่ะวันนี้ขออนุญาตเชฟขาปลาสลัด ลักษณะหรือรสชาติเขาเป็นยังไงคะ เนื้อนุ่มใช่ไหมคะ
ปลาซาบะนั้นจะเหมือนกุ้ง
จะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดรำวงชาวโดมรักข้ามคลองปากน้ำประแสค่ะ เสน่ห์ประแสนะคะ วันนี้ค่ะกับบรรยากาศริมทะเลนะคะ และเราก็อยู่กันที่อนุสรณ์เรือรบหลวง
มาเยี่ยมมาสิมาชมของดีที่เมืองระยอง เมืองระยองกันนะคะ ผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้า คำขวัญนั้นนา